พอคิดถึงรายการหุ้นเนี่ยผมคิดถึงพี่ป๊อป พี่ป๊อปคือพนะท่านเจ้าของ Traffic Corner พี่ป๊อปคือสุรพงษ์เตรียมชาญชัยนะครับคิดถึงวิพากษ์หุ้นคิดถึงวิพากษ์หุ้นเพราะว่าคือผมอะจัดรายการ Newsline อยู่ดีๆแล้วก็เป็นรายการภาษาอังกฤษแต่ว่าคนซึ่งเล็งเห็นว่าผมอะควรจะวิเคราะห์แล้วก็คุยเรื่องหุ้นเพราะว่านักลงทุนเนี่ยเขาอยากดูรายการที่ปลื้มเป็นพิธีกรแล้วก็สัมภาษณ์แขกรับเชิญซึ่งเป็นนักวิเคราะห์หุ้นคนที่เล็งเห็นไอ้ไอ้ตลาดเนี่ยสำหรับผมเนี่ยว่าเฮ้ยมันมีผู้ชมซึ่งรอที่จะชมรายการปลื้มสัมภาษณ์เรื่องหุ้นเนี่ยคนที่เล็งเห็นโอกาสนี้สำหรับผมเนี่ยคือคุณสุรพงษ์เตรียมชาญชัยนะฮะคุณสุรพงษ์เตรียมชาญชัยเนี่ยเป็นนักเล่นหุ้นที่เก่งมากแล้วก็รักษาบทบาทของตนเองให้ไม่มีชื่อเสียงโด่งดังจนเกินไป แล้วก็เป็นเซียนหุ้นที่อยู่อย่าง low profile แล้วก็ไม่ได้เจอวิบากกรรมไม่ได้มีเรื่องอื้อฉาวคืออยู่รอดมาได้จากการเป็นเซียนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะในประเทศนี้มีคนซึ่งรวยเร็วแล้วก็รวยปลอมแล้วก็จนเร็วแล้วก็เป็นคนซึ่งคร่ำวอดอย่างชั่วคราวแล้วเสร็จแล้วก็ไปไปมาแล้วก็ในที่สุดจบลงไม่ดีเยอะที่ไม่ใช่เป็นรวยของแท้ก็คือรวยเร็วแป๊บเดียวแล้วจน ผมเจอเพื่อนๆซึ่งเคยอยู่ Newsline เขาก็บอกว่าพี่ป๊อปยังสบายดีนะฮะนั่งรถหรูเหมือนเดิมถือมือถือสองเครื่องแล้วก็ยังเก่งกับการเล่นหุ้นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมพูดถึงหุ้นผมก็เลยนึกถึงคุณสุรพงษ์เตรียมชาญชัยนะฮะอดีต Big Traffic Corner ตอนนั้นที่ผมทำวิพากษ์หุ้นวิพากษ์หุ้นเนี่ยซึ่งเป็นรายการที่ผมทำที่ช่องเก้าเนี่ยตอนนั้นจอมขวัญพึ่งดังจัดรายการกับยุทธนากระบวนแสง รายการเขียวยกแผงซึ่งเป็นรายการคู่แข่งของวิพากษ์หุ้นนะฮะและเรตติ้งดีกว่าวิพากษ์หุ้นแต่วิพากษ์หุ้นเนี่ยก็ก็จัดแล้วก็หนังสือพิมพ์วิพากษ์หุ้นยังอยู่นะฮะแล้วก็ยังยังขายได้ดีอยู่นะฮะแล้วก็ตอนนั้นผมทะเลาะกับโปรดิวเซอร์วิพากษ์หุ้นเพราะว่าโปรดิวเซอร์วิพากษ์หุ้นเนี่ยเขามีความรู้เรื่องหุ้นเยอะแล้วก็พี่ผมไม่เอ่ยนามพี่แกแล้วกันพี่แกจริงแล้วแกก็ดีกับผมแต่ว่าแกชอบป้อนคำถามให้ผมได้ยินในหูแล้วผมก็เถียงกับแกผมบอกว่าผมไม่อยากใส่หูแต่ว่าจริงๆพี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์เขาเขาเป็นคนซึ่งมีมีความรู้เรื่องตลาดหุ้นตลอดอะแล้วจริงๆถ้าเขาจัดรายการแบบเขาจะมีคำถามที่เด็ดกว่าผมเขาก็อยากจะ ป้อนคำถามผ่าน ผ่าน earpiece ของหูผมแล้วก็ผมก็เลยทะเลาะกับแกอยู่แป๊บหนึ่งนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ทะเลาะกับพี่ป๊อปนะพี่ป๊อปเป็นเจ้าของแต่ผมผมผมทะเลาะกับโปรดิวเซอร์อยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่าในที่สุดก็ก็โอเคนะฮะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีได้เรียนรู้ไอ้เรื่องการใส่หูเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อแต่ว่าตอนที่บังเอิญผมไปมติชนเมื่อวานนี้ผมเล่าถึงเรื่องเล่าเยอะนะฮะหลังจากที่ผมออกจากเรื่องเล่าเนี่ยผมไปอ่านที่ช่องเก้าแล้วก็ตอนที่ไปอ่านที่ช่องเก้าเนี่ยอ่านคู่กับคุณรุ่งนภาคุณรุ่งนภาเนี่ยเป็นผู้ประกาศที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่ช่องเก้าในสมัยนั้นเป็นคนซึ่ง มีบุคลิกที่งดงามแล้วก็อ่านข่าวได้ดีเยี่ยม คุณรุ่งนภาเนี่ยแต่งงานกับพี่บัญชานะฮะคุณบัญชาชุมชัยเวชคุณพี่บัญชาที่ที่วิเคราะห์หุ้นที่ช่องสามเนี่ยแหละฮะนะคุณรุ่งนภาตอนนั้นผมอ่านคู่ผมอ่านคู่พี่รุ่งนภาเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยไอตอนที่ผมจะไปเซ็นสัญญาที่ช่องเก้าเนี่ยผมละเอียดถึงขั้นที่ตอนแรกขอให้เขียนเข้ามาในสัญญาว่าเวลาผมเป็นผู้ประกาศเนี่ยต้องไม่ใส่หูฟัง ผมกล้าพูดเลยว่าผมผมเนี่ยบ้าขนาดที่ผมเป็นผู้ประกาศคนเดียวในประเทศนี้เนี่ย ที่เคยขอให้เขียนเข้าไปในสัญญาเนี่ยว่าผมมีสิทธิ์ที่จะไม่ใส่หูฟังในเวลาอ่านข่าว ไม่เคยมีผู้ประกาศคนไหนในประเทศนี้ที่ต้องการเขียนให้เป็นใน contract นะฮะว่าในเวลาที่ผมอ่านข่าวอยู่หูฟังต้องไม่ใส่กูใส่หูฟังไม่ได้กูใส่หูฟังแล้วกูจัดรายการไม่ได้แล้วไอ้ทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ยอมใส่หูฟังอ่ะมันเริ่มมาตอนที่ผมจัดวิพากษ์หุ้นที่โปรดิวเซอร์คือพี่พี่พี่ม่อนมั้งพี่ม่อนผมก็ทะเลาะกับแกผมผมก็เคารพแกแหละแกผู้ใหญ่กว่าผมแต่ว่าผมไม่ยอมใส่หูไงผมเกลียดหูแล้วผมต้องบอกนิดหนึ่งคืออย่างนี้ผู้ประกาศที่ดีเขาใส่หูนะฮะแล้วเขาทำตามสคริปต์ได้แต่ผมเป็นผู้ประกาศที่ไม่ดีคือผมใส่หูไม่ได้เพราะผมใส่หูเสร็จเนี่ยสมองผมหยุดทำงานเลยพอผมฟังคำสั่ง พอผมฟังคำสั่งจากหูอะสมองหยุดทำงานแล้วพอสมองหยุดทำงานปากก็หยุดพูดเพราะผมฟังอยู่ผมไม่ใส่หูไม่ได้นั้นจนถึงทุกวันนี้เวลาผมจัดรายการผมยังใส่หูไม่ได้เพราะพอใส่หูสมองผมหยุดทำงานเพราะว่าผมเนี่ยฟังคำสั่งคนเป็นและผมทำตามคำสั่งเป๊ะแบบทหารพอใส่หูฟังเนี่ยสมองหยุดคิดสมองหยุดคิดปากหยุดพูดจบจัดรายการไม่ได้ เอาง่ายๆคือว่าการจัดรายการของปลื้มเนี่ยปลื้มเป็น performer ไม่ใช่เป็น actor ปลื้มเป็น performer ปลื้มไม่ได้เป็น actor ถ้าเป็น actor ใส่หูฟังได้แต่ถ้าเป็น performer I'm performing มันต้องเงียบ จริงๆจะพูดแค่เรื่องหุ้นนะเนี่ย โอเค